สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำผัดมาม่ากันครับก่อนอื่นเราก็มาเตรียมหมักหมูกันไว้ก่อนเลยนะครับ นี่ก็จะมีเป็นหมูสันนอกครับ นี้เราเลือกใช้ได้ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบแบบไม่ติดมันก็ใช้เป็นสันนอกหรือว่าสันในก็ได้ครับ แต่ใครชอบติดมันหน่อยก็ใช้เป็นสันคอก็ได้นะครับ นี่เรานำมาหั่นสไลด์บางๆเตรียมรอไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะหมักหมูไว้ก่อนเลยนะ เนี่ยครับ ผมจะสไลด์หมูหนาประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลครับประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราจะหมักหมูด้วยซอสหอยนางรมครับ น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมันพืชเล็กน้อยครับ พริกไทยป่น แป้งมันครับ แป้งมันก็จะมาช่วยให้หมูที่เราหมักไว้นุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นมสดรสจืดครับ นี่ก็จะช่วยทำให้หมูนุ่มมากยิ่งขึ้นเช่นกันครับ เสร็จแล้วก็ขยำคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ แล้วก็ให้เครื่องปรุงซึมเข้าเนื้อหมูเลยนะครับ อันนี้เราจะหมักหมูทิ้งไว้อย่างน้อยๆประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เพื่อให้รสชาติซึมเข้าหมูแล้วก็เนื้อหมูจะมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของเนื้อหมูเนี่ยครับ ถ้าเกิดใครจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ ใช้เป็นเนื้อไก่หรือว่าจะเป็นเนื้อวัวอย่างนี้ก็ได้เช่นกันครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตามความต้องการเลยนะ นี่เราหมักหมูไว้ก่อนครับ เดี๋ยวพอเราเตรียมเครื่องอย่างอื่นเสร็จก็จะได้เข้าเนื้อพอดีครับ แล้วก็นุ่มพอดีนะ เนี่ยครับ พอสังเกตว่าเครื่องปรุงทุกอย่างซึมเข้าเนื้อหมูดีก็ใช้ได้แล้วครับ นี่เลย พักรอไว้ก่อนนะครับ เราก็มาเตรียมในส่วนของเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นนี่เลยครับ ยำยำจัมโบ้รสหมูสับครับ นี่ก็นำลงมาลวกในน้ำเดือดก่อนเลยนะครับ เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยครับ เราก็เลือกใช้ได้ตามความต้องการเลยนะครับ ใครชอบทานยี่ห้อไหนนะ แต่โดยปกติเราก็ชอบเรียกติดปากกันครับว่าเป็นเส้นมาม่านะ จริงแล้วจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ นี่ผมใช้ทั้งหมดสี่ห่อครับ นำมาลวกในน้ำเดือดเลยนะครับ เราจะลวกแค่แป๊บเดียวนะครับ แค่เส้นพอนิ่มนะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคสำคัญนะครับ ถ้าเกิดเราลวกเส้นนานเกินไปอ่ะ เวลาที่เรานำไปผัดแล้วอ่ะ จะทำให้เส้นบะหมี่มันเละเกินไปครับ ทำให้ดูไม่น่าทานนะครับ เนี่ยลวกน้ำเดือดแป๊บเดียวครับ ครู่เดียวประมาณหนึ่งนาทีได้ครับ ใช้เวลาไม่นานเลย พลิกๆกลับๆยีๆให้เส้นกระจายตัวออกมาได้เลยนะครับ เส้นโดนน้ำร้อนก็จะเริ่มนุ่มขึ้นมาแล้วครับ เอาให้แค่นิ่มพอนะครับ ไม่ต้องนุ่มแบบเหมือนที่เราทานบะหมี่น้ำนะครับ ความเหนียวของเส้นนี่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละยี่ห้อด้วยนะครับ ก็ต้องกะเวลาลวกกันเอาเองนะครับ เนี่ยขนาดนี้ผมใช้ได้แล้ว เสียดูเส้นแค่นี้พอละ ปิดเตาเลยครับ เสร็จแล้วก็นำขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำรอไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำเส้นมาเคล้ากับน้ำมันเจียวที่ให้มาในซองเลยนะครับ เส้นจะได้มีความหอมด้วยนะครับ แล้วก็ไม่เกาะกันเป็นก้อนด้วย คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ พักรอไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ ก็จะมีเป็นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับที่เราลวกแล้วก็คลุกน้ำมันรอไว้แล้วนะครับ หมูครับที่เราหมักรอไว้เมื่อสักครู่ครับ อันนี้ก็จะได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วพอดีเลย หมูก็จะนุ่มดีแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยผักคะน้าครับ ล้างทำความสะอาดหั่นปอกเปลือกเอาเปลือกที่เป็นเหนียวๆออกให้เรียบร้อยด้วยนะครับ หั่นเตรียมรอไว้เลยครับ ไข่ไก่ครับ วันนี้ผมใช้ทั้งหมด สี่ ฟองครับ กระเทียมสับ ผักชี อันนี้ก็จะมาเพิ่มความหอมให้กับผัดมาม่าของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย พริกไทยป่น แล้วก็ผงเครื่องปรุงของตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้เริ่มร้อนก่อนเลยครับ น้ำมันก็เล็กน้อยพอครับ สำหรับผัดมาม่าหรือว่าผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยครับ ก็จะเป็นเมนูที่ทำง่ายๆทานอร่อยแล้วก็ต้นทุนการทำไม่สูงเลยครับ อย่างเครื่องที่เรานำมาใส่เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายตามความต้องการได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกผักครับ อย่างคะน้าเราจะเปลี่ยนเป็นแครอทหรือว่ากะหล่ำปลีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย เนื้อสัตว์ก็เช่นกันครับ ใช้เป็นเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัว หรือว่าจะเป็นลูกชิ้นไส้กรอกอะไรก็ใส่ได้หมดครับ หรือถ้าเกิดใครไม่ใส่เนื้อสัตว์จะแค่ไข่กับเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ก็อร่อยแล้วครับ ทำง่ายมาก พอกระทะน้ำมันเริ่มที่จะร้อนครับ ก็กระเทียมครับ ใส่ลงไปได้เลย เจียวให้กระเทียมเริ่มออกกลิ่นหอมก่อนนะครับ ฉลองครัวใหม่เสร็จครับ ก็ต่อด้วยเมนูอย่างนี้เลยครับ ผัดมาม่า สมกับครัวใหม่นะครับ <laughs> พอกระเทียมออกกลิ่นหอมดีแล้วนะครับ ก็ตามด้วยหมูที่เราหมักไว้ได้เลยครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงได้เลยนะครับ นี้เราจะผัดให้หมูสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ เพราะเดี๋ยวกว่าเราจะผัดอื่นเสร็จก็หมูจะสุกพอดีครับ ผัดหมูสุกมากเกินไปก็จะทำให้แข็งกระด้างได้นะครับ เวลาที่เราทานเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะ เนี่ยครับ พอหมูสุกได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้ว กวาดรวมไปข้างก่อนครับ ลดไฟลงก่อน หยอดน้ำมันเพิ่มเล็กน้อยก่อนครับ แล้วก็ไข่ไก่ครับ เร่งไฟแรงกลับขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้เราจะผัดได้หลายแบบนะครับ ถ้าเกิดใครชอบแบบให้ไข่สุกๆหอมๆหน่อยก็จะนำไข่มาผัดรวนก่อนอย่างเงี้ยครับ แต่เกิดใครอยากให้ไข่เกาะกับเส้นนะครับ ก็ให้เราผัดเส้นลงไปแล้วค่อยใส่ไข่ก็ได้เช่นกันครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะ ผมชอบทานให้ไข่แบบออกแห้งๆเลยครับ สุกแล้วก็หอมจะใส่ก่อนเลย ยีให้ไข่กระจายตัวดีก่อนครับ พอไข่สุกสักครึ่งหนึ่งก็เคล้ากับหมูได้เลยครับ นี่ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ ผมใช้เป็นกระทะเคลือบนี่ครับ เราจะได้ไม่ต้องผัดใส่น้ำมันเยอะนะครับ เพราะว่าในตัวของบะหมี่อะที่เราคลุกไว้กับน้ำมันไว้แล้วก็จะมีน้ำมันอยู่ส่วนหนึ่งแล้วครับ จะได้ไม่มันเกินไปนะ แต่เกิดใครใช้เป็นกระทะธรรมดาจะต้องใส่น้ำมันเยอะนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวติดกระทะหมดนะ นี่เราผัดให้ไข่ออกกลิ่นหอมดีก่อนนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนนี้ครับ ใครชอบกลิ่นของพริกไทยเยอะๆครับ ผมจะเติมพริกไทยลงไปอีกเล็กน้อยครับ ให้เกาะกับไข่แล้วก็หมูหน่อยครับ จะได้หอมๆพริกไทยนะ ผมชอบพริกไทยมากครับ พอหมูกับไข่เริ่มที่จะสุกครับ ก็ยีให้กระจายตัวได้เลยครับ นี่ครับ พอได้อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้ว ก็ตามด้วยเส้นที่เราลวกเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ นี้เราไม่ต้องหยอดน้ำเพิ่มแล้วนะครับ หรือว่าใครอยากให้ออกนุ่มๆกว่านี้ก็จะสามารถหยอดน้ำได้ก็เช่นกันครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะ ใช้ไฟกลางๆพอนะครับ พอเส้นเริ่มที่จะร้อนขึ้นมาครับ ผมก็จะใส่เป็นผักคะน้าเลยครับ ผักนี่ก็เหมือนกันนะครับ ใครชอบทานผักให้ออกนิ่มๆหน่อยจะใส่เร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่เกิดชอบทานให้กรอบๆเขียวๆอยู่ก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยครับ แล้วก็ปรุงรสต่อได้เลยครับ น้ำตาลทรายครับ รสชาตินี่เราปรุงได้ตามความชอบนะครับ ผมจะทานให้ออกรสติดหวานนิดนึงครับ จะเติมน้ำตาลทรายเพิ่ม แล้วก็พริกไทยป่นอีกครับ ซอสหอยนางรมเล็กน้อยครับ นี้เราไม่ต้องปรุงรสชาติความเค็มเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของเครื่องปรุงของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปด้วยครับ คนหน่อย เดี๋ยวไหม้ข้างล่าง อืม ตอนนี้ก็หอมนะครับเนี่ย แล้วก็ผงปรุงรสของยำยำนะ ผมใช้ยำยำวันนี้ ก็ใส่ลงไปตามความชอบเลยครับ ใครชอบทานรสชาติจัดมากน้อยแค่ไหน แต่อย่างวันนี้ผมจะไม่ได้ใส่ในส่วนของพริกที่มากับเครื่องปรุงนะครับ ว่ามีเด็กทานด้วยครับ เดี๋ยวใครชอบทานเผ็ดก็ใส่พริกป่นแยกเอาต่างหากครับ ผมใส่แค่นี้พอแล้วครับ ผงปรุงรส ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ ถ้าเกิดผัดยากเราก็ใช้เป็นตะเกียบหรือว่าคีบๆหรือว่าจะเป็นตะหลิวสองอันมาช่วยกันผัดก็ได้นะครับ จะได้คลุกเคล้าได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบทานให้แบบเส้นมันออกสีเข้มๆหน่อยครับ จะใส่เป็นซีอิ๊วดำเพิ่มลงไปก็ได้นะครับ ผัดมาม่าของเราก็จะสีเข้มขึ้นครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะ อย่างนี้สีอ่อนไปนิดหนึ่งผมใส่ซีอิ๊วดำหน่อย ซีอิ๊วดำหวานครับ เล็กน้อย แต่งสีนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ ตามด้วยผักชีครับ เพิ่มความหอม เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดเตาได้เลยครับ ทำง่ายมากครับ ผัดมาม่า เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็จะนุ่มเหนียวดีเลยครับเนี่ยเห็นไหม ไม่เละเลยครับ เดี๋ยวลองชิมรสชาติดูหน่อยครับ เมื่อกี้ลืมชิมเลย ขอชิมหน่อย ร้อนนะครับ อืม อร่อยมากครับ เท่านี้นะครับ พร้อมทานแล้ว สิ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยได้ทั้งบ้านเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ